มากินยากินิกุเนื้อวากิว เอ ห้า นุ่มๆละลายในปากย่านอูเอโนะกันค่ะ ร้านชื่อ BouYa นะคะ เราลองสั่งเป็นเซตรวมเนื้อวากิวมาก่อนค่ะ อยู่ที่ เก้าพันแปดร้อยเจ็ดสิบแปด เยนรวม tax แล้ว เราสั่งข้าวกับกิมจิมากินเพิ่มค่ะ และต้องบอกก่อนเลยนะคะว่าเนี่ยมันจะเป็นครั้งแรกของเราเลยที่จะได้กินเนื้อวากิว เอ ห้า ดูดิทุกคนน่ากินมาก อันนี้เราลองจิ้มกินกับน้ำจิ้มของทางร้านนะคะ น้ำจิ้มเขาอร่อยมาก แล้วเนื้อวากิวก็คือแบบละลายในปากแบบละลายในปากจริงๆอ่ะทุกคนมันเป็นแบบนี้นี่เองเราก็เพิ่งเคยกิน และยิ่งฟินเข้าไปอีกนะคะ เมื่อกินกับข้าวญี่ปุ่นร้อนๆเป็นมื้อที่เราแบบหูโคตรมีความสุขกับการกินอ่ะและคือมันอร่อยไปยังกะหล่ำมันงงมากคือกะหล่ำจานนี้เขาก็มีให้ทุกโต๊ะนะคะเขาคิดเงินเราไปแล้วล่ะอร่อยแบบงงเลยอ่ะและถ้าถามว่าเนื้อส่วนไหนอร่อยกว่ากันนะคะ ก็คือตอบไม่ได้จริงๆค่ะมาแล้วแต่คนชอบเลยแนะนำว่าให้สั่งเป็นเซตมาก่อนนะคะ ถ้าชอบส่วนไหนก็ค่อยสั่งเพิ่มและเราก็เพิ่งค้นพบค่ะว่าการกินวาซาบิกับเนื้อเนี่ยมันโคตรอร่อยเอาเป็นว่าร้านนี้นะสำหรับเราก็คือเต็มสิบไม่มีหักค่ะใครผ่านไปผ่านมาแถวอูเอโนะก็แวะมากินกันนะคะเดี๋ยวเราขึ้นเวลาเปิดปิดร้านไว้ให้ค่ะ